คุณราฟูหนี ไปละ
Hello, how are you?
ไปปุ๊บ
I am under the water.
เฮ้เรียบร้อยราฟู ปุ๊บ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 ไม่โดนไม่โดนปุ๊บปิ้วปุ๊บ
お前はもう死んでいる。
ปุ๊บปุ๊บโอ้ยเอาว่ะจะเล่นหลังคุณอยู่ราฟู คุณไม่ได้ยินผมผมจ้องจะเล่นหลังคุณถ้าผมได้เป็นฆาตกรผมจะฆ่าคนแรกเราเยี่ยมเลย โอ้ my god เดี๋ยวมันมีศพเยอะไว้แถวเนี้ยคุณผู้หญิงเปล่า โอ้ยมันเป็นจริงด้วยอ่ะเลยบอกเราฟูดีไปคนกำลังจะมาครับจังหวะนี้เขาเจอแล้วจะเจอกันแล้วเจอกันปุ๊บเพื่อพับ
Hello, how are you? I am under the water.
จะปุ๊บปิ้วเรียบร้อย ฆาตกรเจอแล้วฆาตกร ไอเบสดูฉากการต่อสู้ครับจังหวะนี้เรียบร้อยตายตายเดี๋ยวครับฆาตกรฉากต่อสู้มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตาย
Emotional damage.
ยอด เรียบร้อย เฮ้ยเอาว่าไม่เป็นเบอร์เลยแต่เป็น sheriff เว้ยโคตรดีโคตรเด่นโคตรดีมา เฮ้ยแต่ว่าผมเพิ่งได้เป็น sheriff ตอนตานั้นอีกนะตอนที่ผม cast เกมอ่ะอ้าวแสดงว่านี่ดวงมาว่ะ ดวงมาว่ะผมลบล้างคำสาปแล้วมั้งเนี่ยเป็น sheriff ผมจะเป็นตำรวจที่ดีตำรวจที่จะเฮ้ยเจอละไอ้ ไปไหนน้องบูเรียบร้อย
Emotional damage.
เอ้ เอ้เอ้เรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้จริงได้จริงด่านที่ผมไม่ได้มาบ่อยอะทุกคนนี่ไงด่านนี้ที่ผมตั้งตาคอย ครับผมเป็นคนที่ฆ่าผมคนแรกแต่ถ้าคุณเป็นคุณก็อาจจะได้ฆ่าผมคนแรก เห็นไหม <gasps> อุ้ยมีดาบสองคนแต่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเห็นเหมือนกันใช่ไหมพวกแต่ว่ามัน เมื่อกี้คือสุ่มใช่ไหม ใครสองคนนี้ คือ ฆาตกรตัวจริง
And the imposter is
ฆาตกรตัวจริง ฆาตกรตัวจริง ฆาตกรตัวจริงผมจับตาคนดูอยู่นะคนเราผู้อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าได้โปรดได้โปรดไปละ bye bye เยี่ยมเลย โอ้ my god เดี๋ยวมันมีศพเยอะไว้แถวเนี้ยคุณผู้หญิงเปล่า โอ้ยมันเป็นจริงด้วยอ่ะเลยบอกคนเราฟูดีไปคนเราฟูดีไปอยู่ไหมเรียบร้อยเฮ้ยเมื่อกี้พลาดช็อตอ่ะไม่เห็นตอนคนเราฟูยิงเมื่อกี้เราฟูยิงใช่ไหม นี่ไงไม่เห็นช็อตอ่ะเอ้ยไม่เห็นช็อตเมื่อกี้อะ warp ก่อนอ่ะโอ้จ้องจะเล่นหลังคุณอยู่แล้วฟู คุณไม่ได้ยินผมผมจ้องจะเล่นหลังคุณถ้าผมได้เป็นฆาตกรผมจะฆ่าคนแรกเราฟู เฮ้ยเฮ้ย แปลกๆนะคุณเราฟูเมื่อกี้คุณถืออะไรคุณถืออะไรคุณเราฟูไม่ได้ขาวๆอ่ะอาจจะเป็น skin คุณหรือเปล่าคุณเราฟู ยิงเขายังเล็งยิงกำลังสั่นกลัวทุกคนกำลังสั่นกลัวกำลังเล็งยิงแต่วันนี้เขาจะได้ไงครับตอนนี้ไฟดับ Happy Birthday to you แล้วก็ไฟก็กลับมาติดครั้งหนึ่งแต่เขาก็ยังไม่ลดละในการง้างธนูเขากำลังจ้องมองจับจ้องเขาก็กำลังแล้วเขาก็วิ่งไปเพื่อเก็บกล่องมาในการใช้ซื้ออะไรของเขาตอนนี้เขาอยู่ไหนเฮ้ย ดื่มดื่มเติมดื่มเติมดื่มดื่มตอนนี้เฮ้ยฆาตกรกำลังจะมาครับจังหวะนี้เขาเจอแล้วจะเจอกันแล้วเจอกันปุ๊บเพิ่มพับ
Hello, how are you? I am under the water.
จะปุ๊บปิ้วเรียบร้อย ฆาตกรโคตรเซียน งอ มาละพี่ชาย มาเฮ้ย มันต้องได้อย่างนี้
Emotional damage.
แต่ตอนที่ผมไม่ได้เป็น murder นี่คือแบบไม่ค่อยมีใครอยู่ใกล้ผมเลยเนาะใช่ไหม ใช่ไหมสาย อย่างนี้ป่ะ ผมไม่ใครรู้นะผมเป็น murder ไม่มีผมยังไม่ได้ชักดาบเลย ใครไปศพ
Emotional damage.
ศพหนึ่ง ศพสอง ปุ๊บ
อุ้ยเธอมีคนดูเราตั้งห้าคน
เฮ้ยปุ๊บเรียบร้อยอีกหนึ่ง
Emotional damage.
เฮ้ยปุ๊บ ยังไม่โดนไม่โดน ปุ๊บเรียบร้อย ให้บูฮา
The imposter is sus.
ว่าไงคุณลาฟูมาเลยแต่ผมไม่โดนล่อโดยคุณลาฟูหรอกครับ ผมไม่โดนล่อหรอกผมรู้ ว่าคุณกำลังจะล่อผมไปฆ่า
Hello, how are you?
ปุ๊บปุ๊บ
I am under the water.
ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย
Emotional damage.
โดน เจ็ดหนึ่ง ต้องเซลซิกแซกไว้ให้เยอะฮะ ปุ๊บ ฟารุมิระกู ไปดำบูระดำเบมพูระ ก็รับปูนี้ ไปละ
Hello, how are you?
ไม่ปุ๊บ
I am under the water.
เฮ้ เรียบร้อยแล้วปู ปุ๊บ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 ไม่โดนไม่โดนปุ๊บปิ้วปุ๊บ
お前はもう死んでいる。
ปุ๊บปุ๊บโอ้ยเอาว่ะโคตรตึงเลย
Emotional damage.
เชโดหันปุ๊บอย่างงี้แบบแล้วไอ้หยีเมียวเมียวเมียวไอ้หยีก็ปวดไรเนาะ กระฟุยไหน งอเชด เมื่อกี้สะบัดแบบเมาแรงมากใช่ไหมเนี่ย
Emotional damage.
แบบสะบัดแบบปุ๊บแล้วก็หันมาปุ๊บเงี้ย โคตรตึง เฮ้ย ใคร มันกลิ่นศพ ฉันได้กินเปลี่ยนที่มันกลิ่นคุ้นๆอาจจะเป็นใครสักคนในหมู่เรา มาฆาตกรหรือเปล่าซีฟตามหลังกันมาอาจจะเขาอาจจะเป็นฆาตกรผมได้ธนูไง เอายังไม่ได้เหรอ นี่อีกอันนึง มาผมได้ธนูแล้วไงจังหวะนี้ ผมกำลังซุ่มเล็งดูว่าใครเป็นกันแน่ฆาตกร มันต้องมีคนเป็น มันต้องมีคนได้เป็น ดี โอ้โหมา ฉันรู้ฉันเห็นฉันได้กลิ่น แล้วคุณฟูเนาะ เฮ้ยผมยังอุ๊บโอ้ยเกือบเลยโอ้ โหเห็นว่าฟูตอนแรกอยู่ก็ว่านึกว่าไม่ได้เป็นโอ้โห ตัวเลยแต่ยิงพลาดเมื่อกี้ คุณฟูเชโด มาเจอพอดี เมื่อกี้ว่าตอนลงมาก็ว่าอุ้ยรู้สึกว่าระแวงนิดนึงเรียบร้อยครับโดนเลย เฮ้ยเชโด เต็มที่เลยอ่ะผมว่าทำไมตอนผมดมกลิ่นศพมันคุ้นๆเนี่ยไอ้กลิ่นเนี่ยผมรู้แบบ เฮ้ยกลิ่นคุ้นๆนี่มันกลิ่นที่ผมคุ้นเคยกลิ่นคุณลากูฟูใช่เลย ใช่เลย ผมก็ว่าละ ไม่น่าผมไม่น่าหลงกลิ่นเลย ผมคิดว่าไม่ใช่คุณลาฟูผมเลยว่าปัดตกกลิ่นลงไป มา เอาละเอาดู sheriff ครับจังหวะนี้สตีฟกำลังจ้องหน้ากับกุลาฟูตึมตึมจังหวะนี้เขาเล็งธนูแล้วกุลาฟูกำลังหลบเอสซ้ายเอสขวาตอนนี้คนละสตีฟเขากำลังบอกว่าเอ้ยต้องหาทางอ้อมตอนนี้คุณลาฟูกำลังจะไปดักพวกเขาไม่นะสตีฟอย่าได้โปรดกุลาฟูสตีฟก็หลบได้จังหวะนี้เอาวะยังไงกันแน่ยังไงกันแน่ยังไงตอนนี้เอากุลาฟูเอากุลาฟูอยู่ไหน กุลาฟูหาย นี่คนนี้เขาอยู่ตรงนี้ครับจังหวะนี้เขาไปกับกุลาฟูกลับไปเฝ้านูเขาเล่นเป็นนะครับเนี่ยเวล55อย่างตึงครับทุกคนอย่าดูถูกเวล55นะครับระดับนี้ไม่ใช่เล่นเล่น จังหวะนี้เรียบร้อยจังหวะนี้ไม่โดนเอ็กเบิร์จะตายไหมเอ็กเบิร์จะตายเป็นนกย่างไหมจังหวะนี้นั่นแหละเอาแล้วยังไม่โดน
お前はもう死んでいる。
เหลือ4คนครับจังหวะนี้คนละฟูอ้าว ใครอะสตีฟเฮ้ย ไอสตีฟนี่ก็เซียนเหมือนกันเนี่ย สตีฟนี่แบบว่ามันหลบรอดได้เยอะอยู่นะแต่ว่าผมก็นั่นแหละครับ แต่ก่อนหน้านี้สตีฟก็ไม่ได้อะไรมาก ปล่อยพี่สตีฟมาว่ะโอ้10 kill เทโดกราฟูอยู่ไหนเนี่ย งอ